เวลาสั่งปูนสั่งคอนกรีตกันนะครับ มันจะมีบิล ที่มากับรถ เคยไล่ดูกันไหมจ๊ะ ว่ามันมีความหมายอะไรอยู่ในนี้บ้าง ไป สวัสดีครับพบกับผมตาวกับลดปวดกบาลงานก่อสร้างนะครับ กับช่วงเวลาที่ ใช้ชีวิตกันแบบ ต้องมีสติแบบนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างฮะ ใช้ชีวิตกัน ยากง่ายแค่ไหน แชร์กันมาหน่อย แต่ผมเข้าใจว่าใน วงการก่อสร้างเนี่ย น่าจะอยู่รอดไปจนถึงท้ายๆเลยนะ เพราะว่า คนงานทำเสร็จก็กลับบ้านกลับแคมป์ใช่ไหม คือค่อนข้างเป็นระบบปิด ไม่ค่อยได้เจอคนภายนอกมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอคนที่ นำเป็นพาหะมาจากต่างประเทศมาก เว้นแต่พวกเจ้าของโครงการเนี่ยนะครับ <laughs> พวกเฒ่าแก่เนี่ยระวังนะจ๊ะ ไปเที่ยวกลับมาแล้วก็ควรยกเลิกนะครับช่วงนี้ ถ้าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ ลงคอร์สหรือหนังสือเสียงของ เพจลดปวดกบาลงานก่อสร้างได้นะจ๊ะ ขายของซะหน่อย มา ตัวนี้ก็คือ บิลนะครับใบส่งสินค้าบิลเวลามากับรถปูนเนี่ยเขาก็จะฉีกแล้วก็แบ่งกันไปนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในนี้มีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลย เอาตรงนี้แล้วกันนะ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นพวก ชื่อบริษัทต้นฉบับ หมายเลขอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ รหัส ผู้ซื้อรหัสโครงการนะครับก็คือโครงการไหนที่จะซื้อก็ต้องไปติดต่อเขาเอาไว้เนาะ นามผู้ซื้อนะครับ ที่ต้อง สังเกตและเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับคือตรงนี้ เวลาเริ่มผสม หรือเวลาออก อันนี้สำคัญมากนะครับในนี้เขียน 11:30 น. 11:30 น.คอนกรีต ปกติแล้ว มีอายุนะครับถึงจะยังไม่แข็งแต่ถ้าเลยอายุ ก็มักจะรีเจ็ค ทิ้ง จำนวนเวลาจำนวนอายุที่ผมกำลังพูดอยู่ เขาใช้กันที่2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมงจากไหน ไม่ใช่2ชั่วโมงจากรถปูนถึงหน้างานนะ ไม่ใช่นะ2ชั่วโมงคือ2ชั่วโมงตั้งแต่เริ่มผสมเลยนะครับอย่างตัวนี้ 11:30 น.ก็จะไปถึง บ่ายโมงครึ่ง ถูกป่ะ2ชั่วโมง ไม่ใช่ว่า 11 โมงครึ่ง แล้วมาถึงหน้างานเที่ยงครึ่ง แล้วบวกไป2ชั่วโมงกลายเป็นบ่าย 2 ครึ่งนะ เอาใหม่นะ 11 โมงครึ่งก็ใช้ได้ถึงบ่ายครึ่งตรงไปตรงมาเท่านั้นไม่ต้องไปสนใจว่ารถปูนมา ถึงหน้างานนะกี่โมง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีประเด็นว่า ถ้าไปเลือกแผ่นปูนที่มันไกลหรือใกล้แต่รถติด แล้วมันอาศัยระยะเวลา ในการเดินทางเนี่ยนาน เราก็จะเหลือเวลาทำงานสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆอันนี้สำคัญนะครับ ต่อไปก็เป็นโครงการนะฮะโครงการแล้วก็หน่วยที่ผลิตเขาก็จะมี หน่วยที่ผลิตอยู่เนาะเบอร์รถเนาะเที่ยวที่เท่าไหร่ ของวันนั้นนะครับเที่ยวที่เท่าไหร่ต่อมามาดูตรงส่วนกลางนะครับไอตัวเนี้ย ผมใช้ของยี่ห้อหนึ่งอยู่ ที่ดูแต่ทั่วๆไปแล้วก็คล้ายๆกันทุกยี่ห้อนะครับไอตัว ใจความสำคัญเนี่ยนะครับ ก็เป็นลำดับที่1นะครับรหัสสินค้า ปูนซีเมนต์ ประเภท1อันนี้ผมเคยพูดไปแล้วในเรื่องปูน5ประเภทเนาะตามกลับไปดู episode นั้นนะครับต่อมาที่สำคัญอันนี้นะ strength หรือกำลังอัดประไลเห็นไหม KSC เหมือนที่เคยพูด episode เรื่องคอนกรีต เห็นไหม CY กับ CU คืออะไร คลิปนั้นพูดจำได้ป่ะ อีกครั้งนะ CY คือ cylinder นะ cylinder เป็นทรงกระบอกยาวเวลาเขากดคอนกรีตตัวเนี้ยปูนที่ผมสั่งเนี่ยจะรับได้280 KSC KSC ก็พูดไปแล้วพูดซ้ำก็คือกิโลกรัม per square centimeter นะกิโลกรัมต่อหน่วยตารางเซนติเมตร รับได้กี่กิโลอันนี้ก็คือรับได้ถ้าเป็น cylinder นะรับได้280กิโลกรัม ต่อคอนกรีต1เซนคูณ1เซนนิดเดียวเองอะรับได้ตั้ง280กิโลกรัมนะ ต่อมาข้างล่าง cube เห็นป่ะ CU cube cube ก็คือที่เป็นทรงกระบอก อันนี้รับได้320เห็นไหมว่าทำไม cube มัน ปูนอันเดียวกันนะทำไมกด cube ทำไมถึงรับแรงได้มากกว่า cylinder เพราะ cube มันเตี้ยกว่านะครับ cylinder มันสูงกว่ามันก็มีอัตราส่วนความชะลูดเหมือนเสาสูงกับเสาเตี้ยอะไรประมาณนั้นผมพูดให้ฟังให้เข้าใจง่ายๆนะ สองตัวนี้มันต่างกันที่ตัวหนึ่งมันจะเป็นค่าของทางอเมริกาตัวหนึ่งมันเป็นค่าของอังกฤษนะครับ เคยบอกแล้วล่ะว่าแล้วสมัยนั้น ประเทศเราก็ส่งคนไปเรียนทั้งสองประเทศกลับมาแม่งก็เลยอย่างเงี้ยลำบากลำบาก นะครับ ต่อมาเป็น slump หรือค่ายุบตัวนะครับผมยังไม่เคยทำคลิปตัวนี้เนอะ อยากทำอยู่ 7.5 บวกลบ 2.5 ก็คือ slump ตัวนี้ค่าก็อยู่ที่5ถึง10นะครับ5ถึง10นะแต่เวลาสั่งเขาจะรู้สึกว่า เวลาสั่งเขาจะใช้ค่ามากเวลาพูดเนาะ เดี๋ยว ใครชัวร์บอกอีกทีผมลืมไปละตัวเนี้ย 7.5 บวก 2.5 บวกลบ 2.5 มันคือ5ถึง10ใช่ป่ะแต่เวลาสั่งเขาจะใช้ว่า slump 10เนาะ ต่อมาขนาดหิน3ส่วน4นิ้ว3ส่วน4นิ้วก็คือ ขนาดใหญ่ที่สุดของหินในคอนกรีตตัวเนี้ยใหญ่ที่สุด3ส่วน4นิ้วตัวนี้บอกไว้ทำไม ตัวนี้บอกเอาไว้เพื่อ มันก็จะขึ้นกับตัว Product Code หรือรหัสสินค้าของที่เราสั่งนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะบอกว่าห้ามใหญ่ห้ามเล็กเท่าไหร่แต่ตัวนี้ก็เป็นที่เขาใช้กันทั่วๆไป เวลาวิศวกรเขาออกแบบเขาก็จะออกแบบให้ระยะเรียงของเหล็กอะใหญ่กว่าตัวนี้ เพื่อให้หินเพื่อให้คอนกรีตมันสามารถที่จะลอดลงไปได้ นะครับ ต่อมาแนวสุดท้ายจำนวนคอนกรีตที่ส่ง คิว ก็คือเมตรคูณเมตรคูณเมตรนะนี่5คิว รถคันหนึ่งเนี่ยรถคันใหญ่คันมาตรฐานเนี่ยได้6คิวนะครับมากที่สุด อันนี้5คิวเนาะรู้สึกว่าถ้าสั่งต่ำกว่า3คิวเขาจะคิดค่าส่งเพิ่มเป็นเที่ยวนะเที่ยวละกี่ร้อยกี่ร้อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ในนี้ ก็จะมีบอกว่า คอนกรีตผสมเศษจำนวนนี้ได้รับการผลิตตามสัดส่วนผสมที่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม หากท่านต้องการเติมน้ำเพื่อให้คอนกรีตเหลวทางบริษัทจะไม่รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นในงานก่อสร้างของท่านทั้งสิ้นและขอให้ท่าน ลงนาม รับรองการสั่งให้เติมน้ำครั้งนี้ด้วย เนาะ เอาจริงๆ พูดกันแบบบ้านๆเลยนะ กูไม่เติมคนขับก็เติม <laughs> แต่มันไม่ใช่ทุกคันนะคือบางครั้งนะ ล้างกระพงล้างกระเพาะอย่างเงี้ย แม่งก็ไหลลงไปแล้วก็ต้องมานั่งห้ามกันแล้วทำไมน้ำมันถึงสำคัญทำไมเขาต้องเขียนแบบนี้มันมีประเด็นเดทำไมเขาถึงต้องเขียนแบบนี้ ประเด็นมันก็คือน้ำเนี่ยมันไปทำให้อัตราส่วนผมไม่เคยพูดเรื่องนี้ละเอียดสักทีอยากจะลองพูดสักคลิปหนึ่งนะ เรียกว่า WC ratio นะครับ Water Cement Ratio Water Cement Ratio เนี่ยยิ่งมากหมายถึงว่ายิ่งเติมน้ำมากเนี่ยการทำงานมันทำง่ายเพราะมันเหลวแต่ว่าตัวความแข็งแรงของคอนกรีตมันก็จะลดลงเขาเรียกว่ามันแปรผกผันกันนะครับทำงานง่ายมากขึ้น แต่ strength ลด เขาก็เลยไม่อยากให้เติมน้ำลงไปนะครับเวลาคุมงานก่อสร้างตัวนี้มันสำคัญมากนะเพราะว่าช่างก็จะชอบ เติมน้ำใช่ไหม แต่จริงๆถามผมนะ ในการเรียนรู้มาจาก คอนกรีตพลังช้างที่เคยเรียนเนี่ยแล้วลองทดสอบทำจริงอ่ะ จริงๆแล้ว workability แม่งสำคัญมากนะความสามารถในการเทได้เนี่ย คือ ถ้ามันมีความเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็มันเต็มมันแน่นมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ strength ของปูนเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ที่เขาบอกว่า water cement ratio เนี่ย ถ้าน้ำมากแล้ว strength ลดอ่ะ เขาไป fix ไอตัว workability ให้มันอยู่กับที่ไงคือ ในกรณีที่ workability เท่ากันนะ ถ้าน้ำมาก strength ลดเข้าใจเนาะ ถ้า compact เท่ากัน workability ความสามารถในการเทความสามารถในการทำงานเท่ากัน ถ้าน้ำเยอะ strength ลดถ้าน้ำน้อย strength มากขึ้น แบบนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นหมายเหตุเนาะ จำนวนและขนาดของคอนกรีตตามใบส่งสินค้านี้หากไม่ถูกต้อง ขาดตกไม่ครบจำนวนโปรดแจ้งให้ทราบภายใน2วัน หลังจากได้รับคอนกรีตและปัญหาคุณภาพให้แจ้งภายใน1เดือนหลังจากการเทคอนกรีตแล้วมิฉะนั้นทางบริษัทจะถือว่าคอนกรีตที่ท่านได้รับสินค้าตรวจสอบคุณภาพตามใบส่งสินค้านี้ถูกต้องเรียบร้อยทุกประการ หากมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นภายหลังบริษัทจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ บอกค่าต่างๆเนาะที่สำคัญอยากให้เน้นก็คือเวลาลดออกหรือเวลาเริ่มผสมนะครับมันคือเวลาเริ่มผสมนะไม่ใช่ลดออกเวลาเริ่มผสม กำลังอัดดูว่าตรงตามแบบหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ ค่ายุบตัวเนาะถ้ามันมาหน้างานแล้วมันดู เฮ้ยมันหนืดเกินไปกว่าที่เคยเทปกติสั่งสลัม10ทำไมวันนี้มันแปลกๆก็ลองหยิบมาดู มันอาจจะ เป็นโค้ดรหัสผิดหรือว่าเขาอาจจะผสมมาผิดมีนะ ไอคอนกรีตที่บอกผลิตตามสัดส่วนที่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมเนี่ย ผมเคยเจอยันผ้าคีริ้วอยู่ในคอนกรีตอะคอนกรีต mix อะ ยี่ห้อดังด้วย top ของประเทศนี่แหละ แม่งมีหมดอะ เหล็กเส้นท่อนหนึ่งแม่งก็มาหวีแม่งยังมีเลย นะครับก็ต้องดูกันเนาะแต่มันก็ผิดพลาดกันได้นะไม่ว่ากันโอเคใช้ชีวิตอย่างมีสติในช่วงนี้ครับผม บาย